สรุปข่าวเด่นประจำเดือนมีนาคม กศน.อำเภอขลุง นางสาวอนงค์นาถ เหลี่ยมฤดี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอขลุง มอบหมายครูและบุคลากรดำเนินกิจกรรมดังนี้ วันที่ สิบห้า มีนาคม มอบหมายนางสาวนภาพร เถื่อนคำแสน เข้าร่วมประชุมศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบหก มีนาคม นางสาวอนงค์นาถ เหลี่ยมฤดี เข้าร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารที่ว่าการอำเภอขลุงหลังใหม่ และมอบหมายคณะครู กศน.ตำบล เข้าร่วมอบรมโครงการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม นางสาวอนงค์นาถ เหลี่ยมฤดี เข้าร่วมกิจกรรมเข้าวัดทำบุญวันธรรมสวนะ ณ วัดซึงล่าง วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม มอบหมายนายคุ้มเกล้า แสงคำหมี ครู กศน.ตำบลเกวียนหัก เป็นวิทยากรโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำห้องเรียนออนไลน์ ดาต้าสตูดิโอ